สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Marketing ในวิดีโอ อี พี ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็วิดีโอเนี้ยแม่งค่อนข้างพิเศษนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องเท้าความไปก่อนที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เนื่องจากบัญชี Business ของผมเนี่ยมีปัญหานะครับ คือถูกแฮ็กนั่นเองนะครับ แล้วก็เลยโพสต์นะครับ เป็นบทความเตือนภัยไปแล้วว่าเฮ้ย ยุคนี้เนี่ยเขาไม่นิยมแฮ็กเฟซส่วนตัวแล้วนะ แต่เขาไปแฮ็กบัญชีธุรกิจ แล้วผมบอกเลยว่ายุคนี้คนที่ยิง ad ทั้งหลายเลย เดี๋ยวนี้นิยมไปเปิด Business Account กัน ถูกไหมครับ แต่ไอ้ Business Account ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ทำยืนยันสองชั้น ส่วนใหญ่เราจะใช้แค่เฟซส่วนตัวทำยืนยันสองชั้นใช่ไหมครับ ยืนยันสองชั้นคืออะไรครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าจะมีใครแฮ็กเราเนี่ย เวลาเขาได้ user กับ password เราแล้วเขาล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมี โอ ที พี เข้าที่มือถือ คืออย่างน้อยมันจะต้องมีรหัสมาที่เรา เขาถึงจะแฮ็กได้นะครับ ของเคสผมเนี่ย ผมโดนแฮ็กบัญชีธุรกิจ ซึ่งงงมากว่าแฮ็กได้ยังไง ทั้งทั้งที่ทั้งสองบัญชีเลยเนี่ยทำยืนยันตัวตนสองชั้นนะครับ แล้วบัญชีธุรกิจเนี่ยไม่ได้เอาไปล็อกอินที่ไหนด้วยนะครับ เล่าก่อนนะ ก่อนที่จะไปสอนวิธีการแก้กันนะครับ คือต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าเอ่อกรณีผมเนี่ยบัญชีธุรกิจเนี่ยโชคดีว่าผมผูกบัตรแยกไว้ต่างหากอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ใครที่ กำลังจะยิง ad โฆษณา ผมอยากให้เปิดบัญชีธนาคารเนี่ยเป็นบัตรเดบิตนะ ไม่เอาบัตรเครดิต แล้วผูกบัญชีแยกไว้สำหรับยิงโฆษณาเลย วงเงินในการยิงโฆษณาเนี่ยผมว่ากำหนดไว้แค่หลักพันก็พอ ประมาณ ห้าพัน หกพัน เนี่ยให้มันตัดเป็นรอบไป รอบละ ห้าพัน ก็ได้ รอบละ หกพัน ก็ได้นะครับ เพื่อที่อย่างน้อยถ้ามีคนแฮ็กได้ เขาเอาบัญชีเราไปใช้ยิงโฆษณาเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ตัวก่อนนึกภาพออกเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะการยิงโฆษณาเนี่ย อย่าใช้บัญชีส่วนตัวยิง ผมแนะนำให้คุณมีสองเฟสนะครับ เฟสหนึ่งก็เล่นส่วนตัวไป เฟสหนึ่งก็เอาไว้สำหรับทำพวก ad โฆษณาโดยตรง บริหารจัดการเพจโดยตรงเลยนะครับ อย่างน้อยถ้าเขาแฮ็กเอ่อ เฟซที่ยิงโฆษณาได้ มันจะไม่มายุ่งกับเฟซส่วนตัวไงครับ อย่างของผมเนี่ยโชคดีคือผมแยกตั้งแต่แรก แล้วก็ยุคนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลายคนนิยมไปทำ Business Account กันเอ่ออธิบายก่อนนะครับว่าบัญชี Facebook เนี่ยเวลายิงโฆษณาเนี่ยมันมีสองระบบเนาะหนึ่งก็คือใช้บัญชีส่วนตัวยิง กับสองคือสมัคร Business Account แล้วก็เอา Business Account เนี่ยไปยิงก็คือบัญชีธุรกิจ ถามว่าแล้วมันต่างกันยังไง ถ้าในแง่ของการลงโฆษณาไม่ต่างกันเลยครับ แต่ข้อดีคือ Business Account เนี่ยมันจะมีลูกเล่นบางอย่างที่เยอะกว่า พวกเหตุการณ์ออฟไลน์อะไรพวกเนี้ยที่ที่จะมีมากกว่าบัญชีส่วนตัว แล้วก็บัญชีธุรกิจเนี่ยมันจะสามารถ add เพจใครก็ได้ แล้วเรายิงโฆษณาให้เขาได้นึกภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นพวกเอเจนซี่พวกอะไรพวกเนี้ยก็ชอบใช้บัญชีธุรกิจ เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกแฮกเกอร์ครับมันก็เลยไม่ได้นิยมไปแฮกเฟซส่วนตัวแล้ว มันก็นิยมมาแฮกบัญชีธุรกิจแทน เพราะว่าถ้ายึดบัญชีธุรกิจได้ครับมันสามารถที่จะ บริหารจัดการได้หมดเลยนะ เพราะว่าเวลาเรา add เพจเข้ามาเนี่ย มันเตะใครก็ได้ออกจากเพจนะครับ มันปรับลดตัวเราเนี่ยลงไปเป็นแค่อำนาจพนักงาน ส่วนมันเนี่ยตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ดูแล อย่างเคสที่ผมเจอเนี่ย คือเขาไม่รีบร้อนเลย เขาใช้วิธีการคือเขาลดอำนาจ ตัวแอดมินนะครับ ลงไปเป็นแค่พนักงาน แล้วเขาตั้งตัวเขาขึ้นมาเป็นผู้ดูแล แล้วเขาค่อยๆ add add คนของเขาเข้ามา แล้วก็ให้อำนาจคนของเขา ก็น่าจะเป็น add เอ่อเป็น account ที่เขาสมัครเอาไว้สำรองอ่ะ แต่จะเป็นอีเมลแปลกๆเนาะ แต่ชื่อเขาจะตั้งให้ชื่อคล้ายกับผู้ดูแลเก่า อย่างเช่นผมใช้ชื่อ A ใช่ไหมอ่า สมมตินะครับ เวลาเขาแฮ็กมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตั้งผู้ดูแลเป็น เอ วาย หรือ เอ เอ อะไรเงี้ย เพื่อให้เราแบบรู้สึกไม่แปลกใจว่า เอ้ย ชื่อมันก็คล้ายเดิมเนี่ยเป็นชื่อเราเองนี่หว่า แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ย ปกติแล้วบัญชีธุรกิจหลายคนก็จะไปผูกบัตรไว้กับบัญชีธุรกิจใช่ไหมครับ มันก็อาศัยนั่นแหละครับ ตั้งตัวเองขึ้นเป็นแอดมินเสร็จปุ๊บ ก็ไปบริหารจัดการบัญชีธุรกิจ แล้วก็เอาบัญชีธุรกิจเราไปยิงโฆษณา แล้วก็พอยิงโฆษณาไปเยอะๆ ถ้าบัตรตัดไม่ได้ Facebook มันก็จะระงับบัญชี เดี๋ยวมันก็ใช้วิธีนี้ไปแฮ็กคนอื่นอีก ซึ่งผมเนี่ยก็ไปอ่านเจอมาหลายเคสนะ ไม่คิดว่าเออเฮ้ยวันหนึ่งเจอกับตัวเอง คือโดยปกติเนี่ยประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยโดนมาทุกรูปแบบแล้ว ทั้งโดนปิดบัญชีธุรกิจ โดนปิดบัญชีส่วนตัว รวมไปถึงโดนแบบระงับเฟซส่วนตัวก็เคยโดนนะครับ แต่ครั้งนี้เพิ่งโดนครั้งแรกที่เป็นการโดนแฮ็กบัญชีธุรกิจ ซึ่งมั่นใจเลยว่าโอ้โหเราก็ค่อนข้างที่จะรัดกุมเนาะ เราก็ใส่ยืนยันตัวตนสองชั้นไปทั้งเฟซส่วนตัวทั้งเฟซธุรกิจ แต่ก็ยังงงว่าเออเฮ้ยมันแฮ็กได้ไง อาจจะเป็นการแบบว่าเอ่อมีการแฝงมัลแวร์มาที่คอมของเราหรือเปล่า เวลาเราไปโหลดพวกโปรแกรมฟรีพวกนี้มันจะมี crack ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นไปได้ ผมก็มั่นใจว่าโดยส่วนใหญ่แล้วบัญชีผมอะผมไม่ค่อยไป login ที่ไหนอยู่แล้ว แล้วผมเนี่ยจะมีตัวเอ่อแอนตี้ไวรัสที่มันคอยดูแลเรื่องรหัสผ่านอยู่แล้ว แต่ก็ยังงงว่าโดนได้ยังไงอ่ะสรุปว่า โดนไปแล้วทำยังไง โดนไปแล้วเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการกู้คืนบัญชีแล้วกัน ว่าจะทำยังไงให้ได้บัญชีคืนทำยังไงให้ได้เงินคืนนะครับ รวมไปถึง ตอบปัญหาไปเลยทีเดียวว่าเฮ้ยบัญชีโฆษณาโดนระงับโดนปิดอุทธรณ์กันยังไง คลิปวิดีโอเนี้ยจะสอนหมดเลยนะครับ ว่าเราจะติดต่อเมลคุยกับเจ้าหน้าที่ยังไง เดี๋ยวนี้ดีหน่อยเนาะ Facebook มันยังมีช่องทางให้เปิดเยอะขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ถ้าอย่างดีมีโอกาสได้แชทคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วย นะครับอ่ะโอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คงต้องให้เพื่อนๆนะครับ มาที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ Facebook slash business slash help ก่อนเลย อันนี้สำหรับคนที่เป็นบัญชีธุรกิจนะครับ บัญชีธุรกิจ อ่า ใครก็แล้วแต่ที่ มีปัญหาโฆษณาโดนระงับแบบไม่ทราบสาเหตุ อยู่ๆโดนระงับ อุทธรณ์ไม่เป็น อยากจะลองอุทธรณ์ดูเผื่อจะได้บัญชีคืนอะไรเงี้ย ก็ให้มาที่ ลิงก์นี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บมันจะมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งอธิบายก่อนนะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยอัดเดือนสิงหานะครับ ปี หกสาม ผมไม่รู้ว่าระยะเวลาหลังจากเนี้ยหน้าตาจะเปลี่ยนไปไหม เมนูจะหายไปไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องโทรมา ไม่ต้องติดต่อมา เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าคนที่มาดูปีหน้า คนที่มาดูสามเดือนเนี่ย ก็จะมีปัญหาว่า เอ้ย ทำตามคลิปแล้วเมนูไม่ขึ้นนู่นนี่นั่น คือผมไม่รู้ครับ เอาว่าณเป็นปัจจุบันเนี่ยมันทำได้ โอเคไหม เคลียร์กันตรงนี้ก่อน เข้ามาแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่เมนูการสนับสนุนครับ การสนับสนุน เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามาที่เมนูการสนับสนุนแล้วเนี่ย มันจะมีเห็นไหมครับ สองเมนูด้านซ้ายมือจะมีอีเมลกับมีแชท ถ้าคุณออนไลน์ช่วงสักกลางวันเนี่ยคุณแชทได้นะ ผมยังมีโอกาสเคยแชทคุยกับเจ้าหน้าที่เลย พอเราคลิกแชทปุ๊บมันจะบอกเลยว่ากี่นาที จะได้คุยภายในกี่นาที อย่างของผมเนี่ยรอสองนาที มันก็จะให้เราเข้าไปกรอกฟอร์มก่อน ไอ ดี โฆษณาเราคืออะไร ปัญหาเราคืออะไร แต่ถ้าไม่มีแชทก็จะมีเมนูอีเมลเนี่ยให้คลิกนะครับ ให้คลิกเพื่อที่จะส่งเป็นฟอร์มเป็นคุยเป็นอีเมลเอา อย่างของผมเนี่ยผมใช้วิธีการคือแจ้งอีเมลไปนะครับ แล้วมันจะได้เป็นเลขเคสมา เลขเคสก็จะเป็น สามสิบ อะไรก็แล้วแต่ เจ็ดสิบ อะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นเลขเคส เราสามารถเมลตอบกลับคุยโต้ตอบกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับ พอเราเมลไปฉบับแรกปุ๊บ เรารอครับ ประมาณไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะอีเมลกลับมา แล้วเราก็โต้ตอบได้เลยว่าเรามีปัญหาอะไร นี่ในกรณีที่บัญชีโฆษณาโดนปิดนะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ บัญชีโฆษณาโดนปิดเนี่ย มันจะมีลิงก์ให้คลิกด้วย ถ้าใครส่งอีเมลไม่ได้ แชทไม่ได้นะครับ ให้คลิกด้านล่างครับ มันจะเขียนว่าฉันจะแก้ปัญหาบัญชีโฆษณาถูกปิดได้อย่างไร อันนี้ไม่เกี่ยวกับเฟซส่วนตัวนะครับ ไอ้พวกที่แบบเฟซส่วนตัวโดนแบนโดนระงับไม่ต้องทักมานะครับ อันนี้สำหรับบัญชีโฆษณาเท่านั้น ผมย้ำนะครับ บัญชีโฆษณา มันจะมีสองหัวข้อนะครับ มันจะเขียนเลยว่าหากคุณคิดว่าบัญชีของคุณไม่สมควรโดนปิด คืออยู่ๆโดนปิดไม่ทราบสาเหตุอ่ะ คุณมาแจ้งเราได้ครับ เราก็คลิกเปิดเลยครับ มันจะมีฟอร์มให้กรอกครับ อ่า เราก็บอกว่าขอตรวจสอบบัญชีถูกจำกัดใช่ไหมอ่า กดใช่ไป แล้วมันจะให้เราเลือกบัญชีโฆษณาที่โดนปิด อย่างของผมเนี่ยผมไม่มีบัญชีโฆษณาที่โดนปิดนะครับ ก็เลยไม่ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลข ไอ ดี ของบัญชีโฆษณาให้ ถ้าของคุณโดนปิดปุ๊บจะขึ้นตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ร้องแย้งไปว่า เอ้ย ฉันไม่แน่ใจว่าฉันละเมิดนโยบายหรืออาจจะมีเหตุผลอื่นนะครับ ก็พิมพ์ไป แล้วกดส่ง แล้วที่เหลือคือรออีเมลตอบกลับ เขาจะตอบกลับมาที่ไหนครับ จะตอบกลับมาที่อีเมลที่เราใช้ในการสมัคร Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปรอเฝ้าอีเมลนั้นเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อ่า แล้วสามารถกด replay คุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะ หลังจากนั้นจนกว่าเคสนี้จะจบนะครับ อ่า แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ คือ ถ้ามีการแจ้งเตือนอันแรกคือโดนปิดนะครับแบบเนี้ยคือโดนปิดถ้าโดนปิดใช้ฟอร์มนี้ฟอร์มนี้ในการส่งไปหาเจ้าหน้าที่แต่ถ้าแค่แจ้งเตือนว่าเออมีการละเมิดกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับแล้วคิดว่ามันไม่ถูกต้องต้องการอุทธรณ์สามารถใช้ฟอร์มที่สองได้เลยครับ คือฟอร์มนี้ ใส่ไปเลย Account เราชื่ออะไรนะครับเสร็จแล้วเลือกบัญชีโฆษณาเหมือนเดิมแล้วก็เลือกเลยว่าของคุณเนี่ยโดนแจ้งเรื่องอะไรเช่นบางคนเนี่ยโดนแจ้งเพราะว่า บัตรเครดิตไม่ตรงตัวเองอาจจะอยู่ที่หนึ่งแต่มาสมัครเฟซที่หนึ่งแล้วเฟซมันมองว่าเฮ้ยอาจจะมีการปลอมกันหรือเปล่าก็อาจจะระงับบัญชีไว้ก่อนแบบเนี้ย ก็ใช้ฟอร์มนี้ส่งเอา นะครับแล้วก็ปัญหาอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมพูดไปสองปัญหาแล้วนะโดนปิดนะครับกับสองคือโดนแจ้งเตือนใช้คนละฟอร์มกันนะครับกับสามนะครับที่เจอบ่อยๆคือ ก็คือมีปัญหาเรื่องจ่ายเงินไม่ได้ เฟซกดตัดไปแล้วขึ้นว่าถูกจำกัดจนถึงจำนวนครั้งเคยเจอใช่ไหมครับหลายคนอาจจะมีปัญหานี้บ่อยๆมันก็จะมีพวกคำถามยอดนิยมพวกอะไรพวกนี้เราก็ดูของว่าของเราเนี่ยอยู่ประมาณไหนเนี่ยฉันควรทำอย่างไรหากบัญชีหากการชำระค่าโฆษณาของ Facebook ล้มเหลวเช่นจ่ายเงินตัดไปแล้วมันตัดไม่ผ่าน มันก็จะมีฟอร์มให้เราส่งเห็นไหมครับนี่ไหม หากต้องการความช่วยเหลือโปรดแจ้งให้เราทราบเนี่ยครับพวกนี้จะเป็นฟอร์มให้ส่งได้ไหม Ad Payment Support อันนี้ก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินโดยเฉพาะเลยแต่ถ้าโดนปิดโฆษณา ก็ไปนี่เลยครับขอให้ตรวจสอบบัญชีที่ถูกจำกัดกับอีกแบบหนึ่งก็คือการชำระเงินและตัวจัดการโฆษณาที่ปิดใช้งาน ก็มาคุยอีกอีกฟอร์มหนึ่งได้ว่าเฮ้ยถ้าโดนเตือนแล้วเนี่ยจะทำยังไง อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ยเราอยากได้บัญชีคืน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ไม่การันตีว่าจะได้คืนแต่มีโอกาส ถ้าไม่ได้ทำผิดจริงนะถ้าบัญชีไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎแล้วอยู่ๆโดนปิดใช้วิธีนี้ผมว่าโอกาสได้คืนก็เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วถ้าโชคดีคุณเข้ามาตรงนี้มันขึ้นเป็นสีฟ้าๆคุณกดแชทคุยได้เลยส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยถ้าแชทจะขึ้นสีฟ้าส่วนใหญ่จะขึ้นช่วงกลางวัน นะครับกลางคืนมันจะเป็นแชทเทาแบบเนี้ยอย่างเมื่อตอนเช้าก่อนผมอัดคลิปเนี้ย ก็มีโอกาสที่ได้คลิกแล้วก็แชทคุยกับเจ้าหน้าที่ นะครับก็ตามนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์นะครับหนึ่งก็คือแนะนำให้ทุกคนนะครับไปเปิดยืนยันตัวตนสองชั้นนะครับทั้งเฟซส่วนตัวแล้วก็รวมไปถึง เฟซธุรกิจนะครับที่เป็นบัญชี Business Account สองคือแยกบัตรไปเลยแยก Account ไปเฟซที่ลงโฆษณาก็แยกบัญชีโฆษณาออกไปแยกบัตรเฉพาะของการลงโฆษณาแล้วจำกัดวงเงินไม่ต้องเยอะให้มันตัดทุกรอบ ห้าพัน หกพัน ก็ได้อย่าไปกำหนดเป็นแสนนะครับที่ผมไปอ่านเจอบางคนโดนสี่แสนก็มีโดนสองล้านก็มีนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ฉลาดพอถึงเวลามันไปเพิ่มวงเงินครับยิ่งคุณเคยจ่ายเงินกับเฟซไปมากเท่าไหร่มันจะเพิ่ม limit วงเงินไปได้มากเท่านั้นแต่อย่างเราเนี่ยเรากำหนดน้อยๆก่อนต่อให้มันไปเพิ่ม limit ก็จะไม่ไม่มากเท่าไหร่ถ้าโดนก็ไม่เจ็บตัวมากแต่จากที่ไปสอบถามมาเนี่ยที่โดนโดนแบบนี้ได้คืนนะหนึ่งคือโทรไปอายัดบัตรก่อนแบงก์เขาก็ดึงคืนให้แต่ก็ต้องใช้เวลา สามสี่ เดือนนะนะครับแล้วก็ เอ่อถ้าเจ้าหน้าที่เขาตรวจเจอจริงว่ามีการบุกรุกจริงๆอะไรเขาคืนเงินให้นะครับเข้าบัตรมาให้ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะง่ายกว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนติดต่อเจ้าหน้าที่ยากนะครับตอนนี้ก็มีช่องทางอันนี้ย้ำนะครับว่าสำหรับคนที่ลงโฆษณาเท่านั้นไม่เกี่ยวกับเฟซส่วนตัว เพราะฉะนั้นไม่ต้องติดต่อมาหาผมนะครับผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ Facebook ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ส่วนเคสผมเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับปัจจุบันผมมีเฟซสำรองอยู่แล้วเอ่อผมก็เลยใช้เฟซสำรองในการลงโฆษณาแก้ขัดไปก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็เหลือรอแค่เจ้าหน้าที่ตอบกลับมาว่าบัญชีธุรกิจเนี่ยจะได้อำนาจคืนไหมถ้าได้คืนแล้วเนี่ยบัญชีมันโดนระงับไปแล้วมีโอกาสที่บัญชีจะปลดระงับคืนกลับมาไหมเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดเรามันเป็นความผิดที่คนที่แฮ็กเนี่ยเอาไปลงโฆษณาแล้วโดนปิดนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เร็วๆนี้แหละผมคิดว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตอบมาเร็วเมื่อไหร่ผมก็จะเอามาอัปเดตให้นะครับซึ่งตอนนี้ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ไปก็พอสมควรเมลคุยกันทุกวันอะ เราเมลไปก็ประมาณวันหนึ่งเขาก็จะตอบเราวันละครั้งสองครั้งนะครับตามนั้น อ่ะก่อนจากกันนะครับก็ขอฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับอันแรกเลยก็จะเป็น Channel YouTube นะครับ Nattawut Puphet นะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้หรือพิมพ์ชื่อภาษาไทยในช่องค้นหาก็ได้เจอเหมือนกันนะครับเจอเหมือนกันเสร็จแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มันช่วยคุณได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์คำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณด้วยแล้วกันโอเคไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ถ้าคนไหนอยากจะติดตามให้ลึกกว่านี้ก็จะมีช่องทางที่สองคือ ไลน์ แอด แอด ณัฐวุฒิ แปดห้าสี่ แอดมาได้นะครับ follow กันได้เวลามีคลิปใหม่ๆก็จะ broadcast ให้ได้เรียนก่อนรวมไปถึงเวลามีคอร์สมีอะไรก็แล้วแต่จะแจ้งไปก่อนนะครับส่วนใหญ่ของผมจะเป็นคอร์สฟรีเนาะก็หารค่าอุปกรณ์ค่าห้องห้องค่าห้องประชุมกันผมไม่ได้รับดูแลแฟนเพจไม่ได้รับสอนอะไรเป็นใดๆทั้งสิ้นนะครับงานนี้เป็นงานฟรีเอามาทำเพื่อสังคมนะโอเคไหม ส่วนคนไหนอยากติดตามใน Facebook นะครับก็มีช่องทางที่สามก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ Nattawut Puphet เฉยๆนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนหรือว่า See First นะครับแต่ถ้าอยากไปตามบนแฟนเพจอยากไปไล่ดูพวกไลฟ์สดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมาที่ Facebook Fanpage ได้นะครับเป็นชื่อ Nattawut Puphet ต่อท้ายด้วยภาษาภาษาไทยนำหน้าแล้วก็ต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษเข้ามาแล้วนะครับก็ตั้งค่าการติดตามเป็น See First ก่อนเลยเวลามีไลฟ์สดมีอะไรเนี่ยก็จะแจ้งหน้าเพจเป็นหลักเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แก้ปัญหาให้ตัวเองได้ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะครับอย่าท้อผมเองโดนปิดบัญชีโฆษณามานี่ สามสี่ รอบแล้วนะครับผมเข้าใจหัวอกเลยบางคนคือแบบว่า แย่จริงๆนะก็อย่าท้อนะครับสู้ๆกับมันไปพยายามสร้างช่องทางอื่นเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับเวลาเจอเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบเนี้ยจะได้ไม่มีปัญหาอย่างผมเองก็เรียนรู้มาจากครั้งก่อนๆก็เลยพอมีเฟซสำรองอยู่แล้วที่พร้อมที่จะลงโฆษณาต่ออยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้สะดุดอะไรมากแล้วก็เคสเนี้ยก็เป็นกรณีศึกษาด้วยว่าจะได้คืนไหมนะครับก็ลุ้นเอาแล้วกันโอเคขอบคุณเพื่อนๆมากครับสวัสดีครับ